โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉัน สวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้วันที่2ของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆยังเรียนรู้ในหน่วยวันสำคัญของไทยค่ะ วันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆมาทบทวนเพิ่มเติมเรื่องวันแม่ค่ะ เด็กๆจ๋าตามแม่ติ๊กมาดูภาพนี้นะคะ ในภาพนี้เด็กๆเห็นใครบ้างเอ่ย เห็นใครบ้างลูก อันนี้ใครลูก อันนี้คุณแม่ ลูกสาว ลูกชาย ลูกๆกำลังทำอะไรกับคุณแม่ลูก เก่งมากค่ะกำลังนำดอกมะลิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะลูกนะ มาไหว้คุณแม่จ๋านั่นเองค่ะ ภาพทั้งหมดนี้นะเป็นการแสดงความรักนะลูกนะ ที่ลูกๆแสดงต่อคุณแม่ของเราเนื่องในวันแม่ 12 สิงหาคมของทุกปีเด็กๆจำได้ใช่ไหมลูกผ่านมาแล้วนะ เด็กๆต้องรักคุณแม่ของเราทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะลูกนะ และต่อไปค่ะ เด็กๆมารู้จัก การปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆหลายคนได้แล้ว วันนี้มาทบทวนกันตามแม่ติ๊กมาเลยนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตนยังไง ก็ต้องเป็นคนดีใช่ไหมลูก เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะ ช่วยงานบ้านตามความสามารถที่เราทำได้ลูก เราล้างจานได้เก็บจานได้ เก็บช้อนได้ช่วยคุณแม่ของเรานะลูกนะ และงานบ้านอย่าลืมเนี่ยลูก เด็กๆทำได้นะคนเก่งนะ ที่สำคัญเด็กๆสามารถอะไรด้วยลูก รับประทานอาหารด้วยตนเอง เลือกอาหารที่มีประโยชน์นะลูกนะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะลูกนะ และอย่าลืมแสดงความเคารพด้วยการอะไรลูก ด้วยการไหว้นะลูกนะ ไม่ก้าวร้าว ไม่โกหกคุณพ่อคุณแม่ของเรา แสดงความรักด้วยการกอดคุณพ่อคุณแม่ ทุกวัน บอกรักคุณพ่อคุณแม่ของเราทุกวัน ไหน วันนี้ใครกอดคุณพ่อคุณแม่แล้ว ยกมือขึ้นลูก ยกครูบึดใครกอดคุณพ่อคุณแม่แล้ว เยี่ยมมากๆเลยนะลูกนะ ต่อไปวันนี้แม่ติ๊กก็มีนะลูกนะกลอนเพราะๆมาฝากเขาเรียกว่ากลอนมรดกพ่อแม่นะลูกนะ เด็กๆเอาไปฝึกท่องจำให้ได้นะลูกนะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกับแม่ติ๊กเลยค่ะ มรดกพ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นเครื่องมือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจ ก่อนบทนี้สอนให้เด็กๆไงลูกพ่อแม่บอกว่าให้เด็กๆนะ ตอนนี้มีหน้าที่ก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีที่สุดทำได้ไหมคะ เด็กทำได้อยู่แล้วเยี่ยมมากๆนะลูกนะ ฝากด้วยนะคนเก่งนะ ต่อไปมารับการบ้านกับ teacher ของเราค่ะ
Okay, our homework for today, Alpha Mathematics. This time, we're going to work on this page, 23, 24, 25. So it's like 3 pages. We were going to study page 23. Okay, what do we have here? It says relationship, meaning to say how the pattern goes. First one, we have rectangle and then triangular for the next one. Make a circle. So on up to the last pair. Next one, we have the square, triangle, and oval. One circle. Square, triangle, and oval. One circle. Square, triangle, and oval. One circle. So there's the pattern. On the last one, you do it on your own.
โอเคค่ะเด็กๆจ๋าหน้านี้ลูกนะเด็กๆเขียนวงกลมลูกนะตามแบบที่ให้มาลูกตัวอย่างเขาเป็น2ใช่ไหมลูกก็เป็นเด็กๆก็วงไปนะลูกนะทีละ2นะลูกนะทีละ2ตอนนี้เป็นเรื่องของ1 2 3ลูก3ภาพนะคะ3ภาพถึงได้1วงลูกวงไปนะคะตรงนี้เหมือนกัน3นะลูกนะ3นี่เขาเรียกว่ารูปเลขาคณิตนะลูกนะต่อไปเลยค่ะ teacher
Good job. Now we will go to the next page. The next page, we also have the relationship or the pattern. So easy if we're going to start from the bottom. We have purple, pink, purple, pink, purple, pink, color purple, color pink. The same with the second column and the third column.
เด็กอันนี้ก็เป็นเหมือนกันลูกเด็กๆระบายสีนะคะ ตามตัวอย่างที่เขาให้มาลูกดูสีนะคะ สีม่วงชมพูม่วงชมพูม่วงชมพูก็ต้องเป็นม่วงชมพูนะลูกตามแบบเลยลูกตามแบบเลยนะคะเขาเรียกว่าลูกปัดแล้วก็หลอดนะคะ ดูตัวอย่างนะลูกนะสีที่ให้มาโอเคค่ะหน้าต่อไปค่ะ teacher
Okay, on the third page, we have the same pattern. So we will going to have the relationship again. Orange, yellow, orange, yellow, orange, yellow, orange, yellow. The same on the next patterns.
เหมือนกันลูกระบายสีลูกระบายสีตามรูปแบบที่ให้มานะลูกนะตอนนี้อย่างตัวอย่างเช่นวงกลมส้มสี่เหลี่ยมเหลืองวงกลมส้มสี่เหลี่ยมเหลืองต่อไปเป็นอะไรลูกก็ต้องเป็นส้มสี่เหลี่ยมเหลืองส้มเหลืองดูตัวอย่างตามข้อนี้ลูกระบายมาให้ครบทุกภาพนะคนเก่งนะทำได้นะลูกนะเสร็จแล้วก็เก็บใส่กระเป๋านำมาส่ง teacher และแม่ติ๊กค่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะแม่ติ๊กและ teacher ไปก่อนสวัสดีค่ะ
Bye-bye.